ถามว่าฝึกจิตฝึกใจเพื่อพัฒนาจิตจากเหตุที่เกิดจริงกับตัวเรา บางครั้งเราฝึก ไปแล้วจิตหลุด คือจิตเรามโนเรื่องราวต่างๆขึ้นเอง หรือคิดเอาเองว่าเราเป็นอย่างนั้น เราทำอย่างนี้ เมื่อเรารู้ตัวก็จะรีบกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ คำถามคือการฝึกจิตเมื่อเกิดการมโนขึ้นเองเป็นการโดนทดสอบหรือมารผจญใช่ไหม อันนี้คำถามข้อที่หนึ่งนะคะจะทำอย่างไรช่วยแนะวิธีตัดสภาวะมโนนี้ ให้ไม่เหลือหรือไม่โผล่มาอีกคือในตรงนี้เป็นสองคำถามนะคะ
เราห้ามกระบวนการที่บอกว่า มโนหรือว่าความคิดความฟุ้งซ่าน หรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของเราที่มันเดินไปเหมือนโรงละคร เราห้ามมันไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะห้ามมันได้ หรือจะไปบังคับควบคุมไม่ให้มันคิดไม่ให้มันเกิดไม่ให้มัน จินตนาการหรือว่า ลื่นไหลไปตามกระแส ที่ถูกกำหนดไว้ไม่ได้ แต่เราสามารถทำได้ก็คือตั้งสติ รับรู้มัน เหมือนไปนั่งดูละคร กระบวนการคิดของเราในจิตของเราเราห้ามมันไม่ได้บางครั้งเราบริกรรมอยู่ เจริญสติอยู่มันก็ไหลไปกับเรื่องราวต่างๆเหมือนดูทีวีบางทีก็ไปอยู่ใน ละครโรงหนึ่งหรือไปอยู่ในมิติหนึ่ง ก็ปล่อยมัน แต่ถ้าเรากำหนดสติว่าเราจะรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในจิตของเรา อย่างต่อเนื่องเป็นผู้ดู เป็นผู้รู้ และที่สุดแล้วมันก็จะจบ นั่นก็คือมันจะสิ้นสุดกระบวนการของมันเองแล้วเราก็ดึงสติของเรากลับมาอยู่ที่ ลมหายใจก็ดีอยู่ใน สมาธิของเราก็ดี ก็ทำได้แค่นั้นทำได้อย่างนั้นแหละ มันสำหรับผมและผมไม่เรียกว่ามโนนะ สำหรับผมผมไม่เรียกว่ามโนหรือ มารผจญผมจะไม่คิดอย่างนั้นผมคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาเพื่อเป็นบททดสอบ ทุกอย่างที่เขาส่งเข้ามาคือบท ทดสอบจิตของเราว่าเราจะยึดมั่นถือมั่นมันไหม จะหลงมันไหมจะเสียใจกับมันไหมจะเศร้าใจกับมันไหมจะกดจิตตัวเองไหม สำหรับผมแล้วผมไม่เคยกดนะมันจะคิดเรื่องราวมันจะเกิดอะไรขึ้นมาปล่อยมัน แค่เรารู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ ไม่มีอะไรเกิดอยู่อย่างนั้นถาวรเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันจะเป็นอย่างนั้น ให้เรากำหนดอย่างนี้ทุกครั้ง ว่าทุกสิ่งที่อย่างที่เกิดขึ้นกระบวนการคิดการพูดการทำของเราเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงระดับสลาย และเราจะไม่ทุกข์ใจจะไม่เสียใจจะไม่เศร้าใจจะไม่ไปกดไปบีบบังคับจิตของเรา ว่าไม่ควรทำอย่างนั้นนะไม่ควรคิดอย่างนั้นนะอันนั้นไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีนะไม่แค่เรามีสติรู้มัน มันดับก็ดับมันวางมันดับไปแล้วเราก็วางมัน ไม่ใช่มันจบไปแล้ว มันจบไปตั้งนานแล้วไอ้มโนของเราทั้งหลายที่ฝัน โน่นนี่นั่นฟุ้งไปอย่างนั้นอย่างนี้มันจบไปตั้งนานแล้วแต่บางทีเรายังไม่จบกับมันเลย อย่าไปคิดกับมันอีกว่านั่นไม่ดีนะนี่ไม่ดีนี่ไม่ควรนะไม่ควรนะ แล้วไปเจอครูบาอาจารย์เราก็เอาเรื่องนี้แหละไปถามไม่จบสักทีไปถาม ก็น่ะจิตเรายังยึดอยู่ยังไม่ไปสิ้นสุดกับมัน ปล่อยมัน วิธีการที่จะ ขับกล่อมหรือว่าวิธีการที่จะตะล่อมจิตของเราให้มัน ไม่เกิดความฟุ้งซ่านหรือมโน ไหลไปตามกระแสต่างๆสำหรับ สภาวะของการเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นกลางนะ คือการมโนการเกิดคติต่างๆ ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นในจิตของเราเป็นฉากๆนะ มันถูกกำหนดไว้มันเป็นโปรแกรมมันเป็นพิมพ์เขียวอย่างนั้น แต่ถ้าใช้หลักของพุทธะนะ พิจารณาหลักสัจธรรมประกอบด้วยนั่นก็คือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นดีเสมอสิ่งหนึ่งเพื่ออีกสิ่งหนึ่งเสมอ เพราะนั้นเราจะไม่ไปกดไปบีบไปคั้นไปเข็นไปคิดว่ามันไม่ดีหรือว่ามันดี คิดว่ามันเกิดขึ้นมันก็ตั้งอยู่ระดับไป ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นของเขา ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคิดอย่างนี้ทุกๆวัน สภาวะของการคิดตามหลักสัจธรรมสากลจักรวาลมันเป็นธรรมชาติจักรวาลเลยนะฮะเกิดระดับ คิดอย่างนี้ทุกวันทุกวัน สิ่งที่เป็นสัจธรรมที่ว่ามันเกิดแล้วดับตรงนี้มันจะ ไป ขัดไปเกลาไปชะล้างสิ่งที่เป็นกุศลและอกุศล ดีเลวบุญบาปชอบชังตรงนี้มันเป็นแค่สมมุติเป็นมายา เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิตของแต่ละคนให้คิดพูดทำ แต่ตัวหลักสัจธรรมตรงนี้มันจะไปขัดเกลาให้จิตของเรามันสะอาด มันจะวางว่างสมมุติลงไปได้เป็นลำดับลำดับลำดับทำทุกวันก็เป็นลำดับลำดับเร่งรัดไม่ได้ ไปข่มก็ไม่ได้ไปกดก็ไม่ได้แค่คิดหลักสัจธรรมไป ทับมันทุกวันทุกวัน ทำทุกวันนะ ทำทุกวันแล้วจิตของเรามันจะถูก ขัดเกลาปล่อยให้ปล่อยสละละวาง สิ่งสมมุติเหล่านั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนทั้งสุดท้ายแล้วมันจะ มโนหรือว่าคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง บ่อยๆตรงนั้นมันน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีเลยไม่ใช่ อย่างผมเนี่ยบางทีนั่งอยู่เนี่ยมันดึงจิตของเราแวบไปอยู่ในโรงละครอยู่ในมิติอื่นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเหมือนการ์ตูนเป็นเหมือนเยอะแยะเป็นเรื่องปกติ บางทีก็แวบเห็นตัวเองไปนั่งคุยกับใครก็ไม่รู้ ถ้าเราจะบอกว่าไปคุยกับเทวดาไปคุยกับต้นไม้ไปคุยกับผีสางนางไม้พูดกับพลังงานอื่นๆก็เป็นปกติเพียงแต่ว่าจบก็จบ ก็คือเสร็จแล้วก็วางมัน ไม่ไปนั่งคิดว่าเฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้ไม่สำหรับผมแล้วผมไม่คิดอะไรเลยว่า อะไรควรทำไม่อะไรอะไรไม่ควรทำ ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นดีเสมอนะครับแค่เราวางมันเป็น แค่นั้นเอง
มันคำถามอีกคนหนึ่งจะต่อเนื่องจากคำถามเมื่อกี้นะคะ การนั่งสมาธิ การดูลมหายใจ หรือการทำสมาธิวิปัสสนาเพื่อพัฒนาจิตสู่ความว่าง บางครั้งมีกระแสเข้ามาทันทีในจิต 2 3 4 5 กระแสเป็นเรื่องราวต่างๆพร้อมกัน จะทำอย่างไรช่วยแนะนำเพื่อให้หยุดทุกกระแสได้ทันที
ต้องดูว่ามันกระแสมันเรื่องอะไร ทำไมต้องไปหยุดมัน ก็คำตอบเดียวกับคำตอบแรกนะฮะ ถ้ามันเข้ามาแล้วเราเบรกมันไม่ได้ห้ามไม่ได้ ดึงมันไม่ได้ก็ปล่อยมัน แล้วดูมันว่ามันเรื่องอะไร จะเรื่องดีหรือไม่ดี เรื่องชอบหรือเรื่องชังก็ปล่อยมัน แค่มีสติดูมัน ว่ามันก็ไม่ใช่เราเราก็ไม่ใช่มัน มันเป็นอารมณ์มันเป็นสภาวะมันเป็นการ นึกคิดมันเป็น สิ่งที่มัน ถูกกำหนดให้เกิดขึ้น ในความคิดของเราในมโนภาพของเรา ก็แค่นั้นเอง มันก็ไม่ใช่เรา เราที่แท้จริงมันคือความว่าง เราที่แท้จริงแล้วมันปราศจากการปรุงแต่ง แต่สิ่งที่มันปรุงแต่งตรงนี้เราเรียกว่าหน้าที่ ไม่งั้นทุกคนก็จะเข้าโหมดหลับกันหมดอะ ถ้าทุกคนในโลกนี้นะถูกบรรจุให้มาแบบปิดสวิตช์แบบเข้าโหมดลบความจำเสมือนไม่มีความจำ ไม่รับรู้สภาวะการคิดพูดทำอะไรทั้งสิ้นมันก็คือหุ่นยนต์ปิดสวิตช์ตัวเองหลับแล้วเขาจะสร้างมาทำไม เพราะนั้นเขาสร้างกลุ่มหนึ่งขึ้นมาเป็นพุทธะเพื่อเข้าสู่โหมดหลับ ที่เรียกว่าฌาน ปิดสวิตช์เข้านิโรธสมาบัติหลับอยู่นะตรงนั้น15วัน เขาสร้างมาไม่กี่คนหรอกเพื่อจะมาเป็นแบบอย่างให้กับคนที่อยากจะพัฒนามีโปรแกรมที่จะกระตือรือร้นในการที่จะแก้ไขตัวเองเอาเป็นแบบอย่างเฉยๆ แต่ใครจะแก้ได้หรือไม่ได้ก็ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว เพราะนั้นมันต้องเป็นการขับเคลื่อนกลไกเพราะนั้นมันจะจำเป็นต้องมี เพียงแต่ว่าเราจะพัฒนามันไปถึงที่สุดในรูปแบบไหนแค่นั้นเอง จะพัฒนาไปให้ความคิดมโนภาพของเราหรือจินตนาการของเราหรือฤทธิ์อภิญญาที่เราคิดว่ามันเป็นอภิญญามันเป็นฤทธิ์มันเป็นตบะเราจะพัฒนามันไปถึงที่สุดตรงไหนแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ทุกคนที่สงสัยนั่นก็คือมันไม่พัฒนา มันไปติดความสงสัยไปติดความกังวลไปติดความข้องใจ ไปติดความกลัว ไปติดความเครียดมันเลยไม่ไปถึงไหนทุกคนไม่ทะลุ ด่านสักคน ผมนี่ผมได้มาทุกอย่างนะแต่ผมวางหมดเลย วางเป็นลำดับลำดับด้วยหลักสัจธรรมหมดเลยฮะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันก็ตัดของมันไปวันละเล็กละน้อยจนกระทั่งมันเป็นอัตโนมัติ ทุกอย่างมันก็จะพุ่งเข้ามาผ่านตาหูจมูกลิ้นของกายใจของเราจิตก็ยังปรุงแต่งเป็นปกติแผนกทำหน้าที่ตรงนี้มันยังทำหน้าที่เป็นปกติของมันนะ แต่แผนกสติของเราก็ปล่อยวางมันได้อย่างอัตโนมัติแค่นั้นเอง ปราศจากว่า เมื่อก่อนเรายังกลัวกลัวโน่นกลัวนี่ว่าเฮ้ยอย่างนี้คิดไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีนะแม้แต่ปามาสนั่งอยู่ ปามาสพระพุทธรูปปามาสพระเจ้าปามาสพระอริยเจ้าหลวงปู่หลวงพ่อนี้บางทีมันด่าในจิตนี้ ด่านี่นะ ชี้หน้าด่าด้วยบางทีไปเกิดภาพกายทิพย์ขึ้นมาเห็นไปชี้หน้าหลวงพ่ออยู่นั่น เราเมื่อก่อนแรกๆใหม่ๆแล้วเฮ้ยไม่ดีนะเว้ยมันปามาสอะไรเว้ย แล้วก็จะมีอีกจิตหนึ่งมาสอน ทำไมถึงคิดว่าปามาสล่ะเอ้าไปด่าพระอริยเจ้า แล้วมึงคิดได้ไงว่าเขาเป็นพระอริยเจ้า เขาก็คนเหมือนมึงเนี่ยอย่างเงี้ย ก็หาสาเหตุได้ว่าทำไมถึงด่าเขาเขามีข้อบกพร่องตรงไหนว่าถึงด่า จริงๆแล้วคนไปยกเขาเฉยๆว่าเขาเป็นพระอริยเจ้าเราก็ไปยกเขาเฉยๆว่าเขาคือพระอรหันต์ไม่ควรด่า แต่ว่าจิตของเราข้างในไปด่ามันต้องมีเหตุผลที่ลองไปหาดู พระอริยเจ้าองค์นั้นสมัยก่อนเป็นเพื่อนมึงไหมเป็นพ่อมึงไหมเป็นพี่มึงไหมเป็นน้องมึงไหมเป็นญาติมึงไหมเป็นผัวมึงไหมมาก่อนไหมเป็นเมียมึงมาก่อนไหมชาติก่อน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 โน้นก่อนที่มันจะมาเป็นพระอริยเจ้าชาตินี้มันเคยด่ามึงไว้ไหมอะไรเงี้ย เขาให้หาสาเหตุตรงนี้เลยพอเจอปุ๊บ เราก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อ เป็นเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาด่าเราไว้แม้แต่พระพุทธเจ้าชาติหนึ่งเราเคยเป็นลูกท่าน บางชาติเป็นเพื่อนท่านก็เคยด่ากันมาเล่นๆชาตินี้พอมาเรามาด่าเขาบ้างกลายเป็นว่าเราไปฟังครูบาอาจารย์มาว่าไม่ควรด่าพระพุทธเจ้านะบาปหนัก บาปมันคืออะไรบาปก็คือสิ่งที่เรากลัวว่ามันจะทำโทษให้เราเป็นทุกข์ บาปก็คือสิ่งที่เราเข้าใจว่ามันเป็นอกุศลมันจะทำให้เราตกนรกมันทำให้เราเศร้าหมองไม่ผ่องใส บาปคือสิ่งที่เรายึดว่ามันเป็นมันมีผล แต่ถ้าเราไม่ยึดมันเลยทั้งบาปทั้งบุญล่ะไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวตกนรกไม่กลัวขึ้นสวรรค์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ทำจิตให้ยอมรับความจริงว่าเราเกิดมาทำหน้าที่แล้วก็แก่เจ็บตาย จิตของเราแท้จริงนั้นคือประภัสสร แค่บอกจิตตัวเองว่าจิตเราเป็นจิตประภัสสรจิตเดิมของเราเป็นจิตเดิมจิตแท้จิตเดิมของเรานั้นว่างเปล่าจิตเดิมของเราสุญญตาอยู่แล้วจิตเดิมของเราเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างอยู่แล้ว ถ้าเราสั่งจิตของเราแล้วมั่นใจในจิตตัวเองเอ้ากูเป็นพระเจ้าแล้วกูจะต้องมานั่งกลัว สิ่งสมมติที่กูสร้างขึ้นมาทำไมกูเป็นพระเจ้าอยู่แล้วทำไมกูต้องไปกลัวบาป บาปมันไม่ได้มีสำหรับพระเจ้า บาปมันมีสำหรับคนที่บอกว่าเป็นชาวพุทธบาปมันเป็นบอกว่าชาวคริสต์แล้วตำราเขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้บาปนะเพราะจิตมันไปกังวลว่าสิ่งที่ทำนั้นคือบาปจิตมันก็เศร้าหมองทันทีทั้งที่ มันคืออะไร มันคือสมมุติ มายาว่านี่คือนรกนี่คือสวรรค์ นี่คือบาปแต่เราก็ยังไปเกาะมันนะ แค่นั้นเอง ทำไมคนถ้าคิดตามและทำได้ตามที่ท่านชอพูดนะ จิตมันก็อยู่เหนือบุญเหนือบาปพระพุทธเจ้าบอกว่าละบาปลอยบุญเนี่ย พระเจ้าไม่ได้บอกว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่า มันวิเศษอะไรตรงไหน แค่บอกว่ากุศลก็มีอยู่ในโลกนี้อยู่แล้วก็คือความดีความสุข สิ่งที่ทำอะไรแล้วมันสบายใจมันเรียกว่าความดีเรียกว่ากุศล พระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมีกุศลก็มีอกุศลก็คือจิตที่คิดไม่ดีคิด พูดไม่ดีทำไม่ดีมันก็มีอยู่แล้วคือกุศลและอกุศล แต่จงเข้าใจทั้งกุศลและอกุศลว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่เที่ยง มันไม่ใช่สมบัติของเราเรายึดมันเป็นสมบัติไม่ได้ มันเป็นแค่รูปธรรมนามธรรมสมมุติ เพราะฉะนั้นเอาจิตตัวเองให้ตั้งอยู่ตรงกลางซะนะคือไม่ยึดทั้งบุญทั้งบาปก็คืออัพยากตาธรรมา ยึดธรรมที่เป็นกลาง เมื่อจิตของเราอยู่ตรงกลางมันก็เหนือบุญเหนือบาปไหมมันไม่สนใจทั้งบุญทั้งบาปไหมเพราะฉะนั้นเมื่อไม่สนใจตรงนี้มันก็ไม่มีทั้งนรกสวรรค์ไหม สุขและทุกข์มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ตราบใดที่มันมีกายสังขาร แค่เราไปตากแดด เราก็ร้อน แล้วก็แค่ย้ายตัวเองไปในร่มซะทำจิตให้มันเป็นสุขซะในขณะที่ตากแดดเพราะฉะนั้นสุขกับทุกข์นี่มันอยู่ในใจของเรา การเจ็บป่วยทุกคนส่วนมากจะทุกข์เพราะอะไรเพราะไปยึดว่าทำไมเราต้องป่วยนะเราทำความดีมาตั้งเยอะทำไมเราต้องป่วยทำไมต้องเป็นเรา แทนที่เราจะคิดว่าพระพุทธเจ้าก็ยังป่วย ผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นพระจิตพระวิญญาณอันบริสุทธิ์อย่างพระเยซูคริสต์หรือใครก็แล้วแต่มาทำหน้าที่เป็นมหาสัตว์ก็ยังป่วย จักรพรรดิก็ป่วย กษัตริย์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงอภิญญาหรือทรง ความดี ก็ยัง ประชวร ถ้าทุกคนคิดตามหลักนี้ทุกคนจะไม่มาทุกข์กับการป่วยของตัวเอง เพราะตัวเองไปมองว่าฉันไม่ควรป่วยฉันป่วยเป็นอะไรเพราะทุกคนกลัวตายกลัวเจ็บ แล้วก็ไปมองคนอื่นที่ไม่ป่วยทั้งๆที่ทุกคนป่วยหมดถ้ายอมรับตรงนี้เป็นสัจธรรมธรรมชาติธรรมดาจิตมันจะวางลงเป็นลำดับลำดับ ไม่ใช่มีใครหนีป่วยได้ไม่มีใครหนีความแก่เจ็บตายได้ถ้าแค่ยอมรับในสัจธรรมธรรมชาติจิตมันจะวางสมมุติลง โดยอัตโนมัติเพราะนั้นทำหน้าที่ไปให้ดีที่สุดไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ ผมเคยพูดไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว บอกว่ากูเป็นท่านชอนี่กูจะนิพพานชาตินี้ให้พวกมึงดู ต่อให้กูจำเป็นต้องฆ่าคนอีกหมื่นคนแสนคนเพื่อให้แผ่นดินนี้สูงขึ้นกูก็จะฆ่าแล้วกูก็จะนิพพานให้พวกมึงดู จิตใจที่มันเชื่อมั่นตัวเอง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์และมั่นใจในความสามารถ ในการชำระจิตตัวเอง 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เพื่อเป็นแบบอย่างให้ทุกคนในรูปแบบของคนธรรมดาไม่ใช่ใส่ผ้ากาสาวพักหรือว่าเป็นอริยะอรหันต์คนธรรมดานี่แหละที่มั่นใจตัวเอง ล้านเปอร์เซ็นต์ มันจะวางสุขกับทุกข์ลงได้มันจะอยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือสมมุติที่เขาบัญญัติว่านี่คือนรกนี่คือสวรรค์นี่คือความดีนี่คือแสงสว่างนี่คือความมืดไม่มันสมมุติทั้งหมด ถ้าไม่มีความมืดมันจะมีแสงสว่างได้ยังไง ถ้าไม่มีแสงสว่างจะมีความมืดได้ไงทุกอย่างมันมีอยู่ในตัวทุกคน เพียงแต่ทุกคนเอาจิตตัวเองไปเศร้าหมองกับเรื่องที่เขาสมมุติขึ้นมาอุปโลกขึ้นมาแล้วกลัวไปตามนั้นกังวลไปตามนั้นแค่นั้นเองนะ เพราะนั้นก็ไม่ต้องไปเร่งรัดมัน แต่หลักสัจธรรมนี้เป็นสากลนะ ไม่ว่าชาวพุทธชาวคริสต์อิสลามหรือศาสนาใดลัทธิใดหรือไม่มีศาสนาไม่มีลัทธิก็ตามต้องแก่เจ็บตายแล้ว มีบุตรธิดาเกิดขึ้นเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ เป็นเรื่องปกติและทุกคนก็แก่เจ็บตายทุกคนแก่เจ็บตายไม่ว่าจะมาเกิดเป็นมหาสัตว์เป็นผู้มีบุญบารมีมากแค่ไหนเหาะเหินเดินอากาศได้ก็แก่เจ็บตายไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปยึด เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับนักปฏิบัตินักชำระจิต นัก ที่เขาเรียกตัวเองว่าสมถะและวิปัสสนาญาณ สำคัญที่สุดทำทุกอย่างสมถะและวิปัสสนาญาณหรือจะบำเพ็ญอะไรก็แล้วแต่อย่าสนใจ ว่าจะได้ฤทธิ์อภิญญา อย่าสนใจ ถ้าสนใจเมื่อไหร่จิตของท่านจะไปเกาะฤทธิ์อภิญญา แล้วมันจะไม่ไปไหน แต่ให้พิจารณาหลักสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์เกิดอีกก็ทุกข์อีกเกิดขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นของเขาทุกอย่างในโลกนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ยึดเป็นสมบัติเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ให้คิดอย่างนี้แล้วจะภาวนาก็ภาวนาไปจะสวดก็สวดไป แต่อย่าไปหวังปฏิบัติอย่าหวังภาวนา อย่าหวังว่าวิปัสสนาแล้วจะได้ญาณฌานได้อรหันต์ได้อริยะผิดหมดเลยแบบนั้นไม่ควรจะไปมุ่งหวัง แต่ทำทุกอย่างให้จิตตัวเองมันสบาย นั่งสมาธิเดินสมาธิยืนสมาธินอนสมาธิให้จิตของเราสบายให้สงบให้พักผ่อน ทำทุกอย่าง ให้มันเป็นธรรมชาติแล้วจิตมันจะปล่อยวางอัตโนมัติแต่หลายๆคนไปทำไปเข้าวัดไปปฏิบัติไปเดินจงกรมไปเข้าคอร์สทุกอย่างมีความมุ่งหวังแลกเปลี่ยนทั้งนั้นเลยมันถึงไปไม่ถึงไหนกันทุกวันนี้ ผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้มาเส้นทางนี้เพราะผมไม่สนใจที่จะเอาอะไรเลย ผมเคยพูดไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าต่อให้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา เวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนแล้วมีคนมาบอกผมว่าท่านชอไปพบพระพุทธเจ้าที่ ท่านจะได้เพิ่มบุญบารมีได้เอาไปทำไมอ่ะบุญบารมี มีบุญบารมีแล้วไม่แก่เจ็บตายเหรอ ตัวที่จะปล่อยวางสมมุติได้ทั้งหมดคือการปล่อยวางต่างหากไม่ใช่บุญบารมี การมองเห็นสัจธรรมความจริงว่าเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นต่างหากที่จะวางทั้งหมดลงในโลกได้ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นผมก็ไม่สนใจ นี่มันเป็นแบบอย่างของคนที่มั่นใจในรูปแบบของคนธรรมดา ให้ท่านเอาไปเป็นตัวอย่าง ท่านไม่ต้องไปถามใครว่าเฮ้ยท่านชอสอนอย่างเงี้ย อาจารย์ช่วยดูให้หน่อยซิว่าท่านชอสอนผิดหรือสอนถูกอย่าไปถาม เพราะมันมีผิดมีถูกกับคนที่ยังมีลำเอียงอยู่ ตราบใดที่บุคคลนั้นยังไม่มีใจเป็นกลางอัพยากฤต ละทั้งบุญทั้งบาปได้แล้วบุคคลทั้งหลายเหล่านั้นย่อมพยากรณ์หรือพูดผิดทั้งหมดเลยเพราะยังลำเอียงเพราะรักเพราะชังอยู่ บางคนไม่รู้จักท่านชอเลย มีแค่ลูกศิษย์ไปถาม มันก็บอกว่าเพี้ยนผิด ก็นี่ใจเขาไม่เป็นกลางใจเขายังลำเอียงอยู่ เพราะนั้นหลักของท่านชอจริงๆมาเพื่อให้ท่านมั่นใจตัวเอง ตราบใดที่ท่านยังมีใจไม่เป็นกลางอย่าได้ไปสอนอย่าได้ไปเสือกอย่าได้ไปแนะนำคนอื่นว่านี่สิดีนี่สิถูกอันนั้นผิดอันนั้นถูกไม่ใช่เลยเพราะตราบใดที่ใจของท่านยังวางอุเบกขาลงระหว่างกลางกุศลและอกุศลไม่ได้ ท่านก็ยังลำเอียงอยู่ ตราบใดที่ท่านยังมีความรัก ตราบใดที่ท่านรักท่านก็มีชัง ชังคนหนึ่งท่านก็รักคนหนึ่ง ท่านจะลำเอียงอยู่เสมอ เพราะนั้นบุคคลใดที่มีใจไม่เป็นกลาง ท่านไปถามธรรมท่านท่านก็จะได้ความลำเอียงกลับมาทุกครั้ง เพราะบุคคลนั้นยังสอนเข้าข้างตัวเองอยู่เสมอนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องมาเคารพผมไม่ต้องมายึดผมเป็นครูบาอาจารย์ ผมมาก็แก่เจ็บตายให้ท่านดูท่านเห็น แต่ท่านชอมาเพื่อจะยืนยันให้ท่านทราบว่าพระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้นมาอุบัติขึ้นมานับพระองค์ไม่ได้ แต่ท่านก็แก่เจ็บตายให้ท่านเห็นแล้ว แล้วพวกท่านล่ะ จะเกิดแก่เจ็บตายอีกกี่ชาติอีกกี่ร้อยชาติ ถ้าท่านเข้าใจหลักสัจธรรมก็วางมันลงแล้วไม่ต้องกลัวอะไร ถ้าท่านจะได้ญาณฌานฤทธิ์อภิญญาตาทิพย์หูทิพย์ถ้าท่านจะได้ความพิเศษอะไรเพื่อจะมาทำหน้าที่ในขณะที่มีชีวิตอยู่ท่านจะได้ และท่านก็อย่าหลงมันเพราะมันไม่เที่ยง มีอะไรก็ทำไป ต่อให้ท่านจะต้องฆ่าคนก็จงฆ่าแต่อย่าไปติดอย่าไปเศร้าหมองกับการฆ่า เราไปเหยียบมดตายตัวหนึ่งทำไมเราไม่คิดมดมันก็คือหนึ่งชีวิตเราไปเหยียบจิ้งหรีดตายตัวหนึ่งทำไมเราไม่คิด แต่บางทีทำอะไรนิดๆหน่อยๆแบบ ติดบาป ฉันศีลไม่ดีแล้วฉันไม่ปกติแล้ว หลวงพ่อบอกว่าศีลไม่มีบารมีบอกเกิดศีลไม่มีสมาธิไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาไม่มีโอ้ยตายเนี่ยเอาหลวงพ่อเป็นสรณะไปเรียบร้อยแล้ว แล้วหลวงพ่อเอาใครเป็นสรณะวะ เอาปัญญาตัวเองเป็นสรณะหรือเอาปัญญาของธรรมะจักรวาลเป็นสรณะ เอาธรรมะหรือสัจธรรมจักรวาลที่มันเป็นธรรมชาติเป็นสรณะ เอาความว่างเปล่าที่พระพุทธเจ้าสอนเป็นปัญญาให้เป็นสรณะไหม บางคนเอาความดีตัวเองเอาปัญญาตัวเองที่ตัวเองไปเห็นไปรู้มาในภาคจิตวิญญาณเอามาเป็นสรณะแล้วไปสอนคนอื่นว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ผมไม่อยากจะใช้คำว่า อย่าเชื่อมาก แต่ทุกคนที่ไปเชื่อไปหลงก็พัฒนาตัวเองได้ช้าเพราะ ท่านก็มีกรรมเกี่ยวเนื่องกับท่าน ท่าน เคยพาท่านหลง ท่านเคยพาเราหลง เราในบางชาติก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านเป็นหัวหน้าท่านก็พาท่านหลงเช่นกันชาตินี้กรรมมันก็พาเราไปพบท่านแล้วท่านก็ได้อภิญญาท่านก็มาพาเราหลง ธรรมชาติจริงๆมันไม่ต้องควรหลงเพราะว่าธรรมชาติทุกอย่างมันไม่เที่ยง ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรานะฮะ ที่เกิดมายาวตรงนี้ก็คือ ไปต่อยอดให้ทุกคนที่มันไม่มั่นใจตัวเอง และยังไปติดดีติดไม่ดีติดสมมุติ มันทำให้จิตมันไม่ผ่องใสมันไม่มีพลัง และสำคัญที่สุด เน้นช่วยคนให้มาก อย่าไปเน้นช่วยผีให้มาก เพราะท่านจะโดนผีหลอกเอา เพราะว่าผีในที่นี้ท่านไม่สามารถจะเจาะเข้าไปถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงเขาได้ว่าเขาเป็นผีระดับไหน เพราะส่วนใหญ่ผีที่มาทดสอบพวกท่านทั้งหมดจะเป็นผีปลอมทั้งหมดเลยเป็นผีใหญ่ มาทดสอบกำลังใจของท่าน แล้วโลกของวิญญาณที่แท้จริงมันไม่มีกาลเวลา มันไม่มีแข้งไม่มีขาไม่มีตับไตไส้พุงปอดม้ามไม่มีปากไม่มีท้องไม่มีกระเพาะอาหารมันไม่มีหิว ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้หิวโหยเหมือนมนุษย์ มันเป็นแค่ความรู้สึก แต่ความรู้สึกนั้นก็ไม่มีอีกเพราะมันไม่มีระบบประสาท ไม่มีวิญญาณตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไร้ซึ่งความรู้สึก แต่ทำไมความรู้สึกของผีมันจึงผ่านเราก็เพราะเรามีความรู้สึก เราจึงถูกหลอกอีกทีนึง ทำให้หลายๆคนไปมัวแต่ช่วยผีจนไม่หลับไม่นอนบางคนก็เดินทางไปทั่วประเทศและทั่ว โลกแล้วเพื่อไปช่วยผี คนที่ควรช่วยก็คือนี่ไง คนยากคนจนคนที่มีความทุกข์โรงพยาบาลเต็มไปหมดด้วยความคนป่วย โรงเรียน ทุกอย่างขาดแคลนหมดทุกอย่างวันนี้มันผิดเพี้ยนไปหมดเลย หลายๆคนไปมัวแต่ช่วยผีมันไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมไม่เคยสอนเลย พระเจ้าไม่เคยสอนให้ใครสาวกทั้งหลายไปมัวบรรลุธรรมแล้วไปช่วยผีนะ เธอทั้งหลายจงบำเพ็ญ แล้วไปช่วยผีนะไม่ พระเจ้าไม่เคยสอนอย่างนั้น เพราะนั้นเวลานี้ก็คือขัดเกลาจิตใจตัวเองให้มั่นใจในความรู้ความสามารถ ถ้าใครยังต้องทำมาหากินก็คือขาดตกบกพร่องไหมวิชาการต่างๆที่ทำให้กิจการงานของเรามันไม่สมบูรณ์นะมันบกพร่องตรงไหนไปหาให้เจอ ส่วนทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณนี้ก็แค่ว่ามีเวลากลับบ้านก็มีสมาธิบ้างสวดมนต์บ้างฟังธรรมะบ้างหรือฟังเพลงบรรเลงบ้าง ทำยังไงก็ได้ให้จิตวิญญาณของเราสงบระงับไม่ฟุ้งซ่าน พักจากงานที่ทำมาทั้งวันแล้วนั่นนะเรียกว่าบำบัดจิตวิญญาณหรือ การพักผ่อนทางจิตวิญญาณของเรา ทำแค่นั้นไม่ต้องไปบ้าฤทธิ์อภิญญาอะไรให้มันมาก เวลานี้มันเต็มอันเต็มเมืองไปหมด มีคน inbox มาส่งมาให้ผมมากมาย ถามหลวงพ่อตรงนี้สอนเรื่องนิพพานแบบนี้สอนให้มีฤทธิ์อย่างนี้สอนให้มีอภิญญาอย่างนี้หนูควรไปสมัครมาเรียนไหม เอาว่าทำไม เอามาแล้วลูกกินอิ่มไหมไม่มีใครได้ฤทธิ์อภิญญาแล้วเอาฤทธิ์อภิญญาตรงนั้นมาหาหวยมาทำให้ยกระดับ ธุรกิจตัวเองได้ไม่มีทางเลย คนละเรื่องเลย เรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องของ การพัฒนาจิตให้เข้าถึงซึ่งความสมบูรณ์ภายในจิตวิญญาณแล้วมันจะไม่ทุกข์ มันจะ ร่าเริงมันจะตื่นเบิกบาน มันจะผ่องใสมันช่วยเรื่องพวกนี้ และกิจการงานต่างๆมันจะดีขึ้นเพราะจิตของเรามันโปร่งมันโล่งมันสบาย แค่นั้นเอง เป็นส่วนประกอบนะ เอาคำถามต่อไป
ค่ะ